สบายดี สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามมื้อเช้าตื่นมาก็แดดออกพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา แดดแต่ว่าบ่หนาว เอ้ย บ่ฮ้อนเด้พี่น้อง อากาศหนาวๆ เย็นๆ ลมๆ พอดีอุ่นๆ เนาะ แดด หนาว 3 มื้อแล้ว หนาวหนาว ค่ำมาแล้วก็หนาว ว่าสิลงเกี่ยวข้าวพี่น้อง มื้อนี้ก็คือว่า คาดว่าคือสิแล้วอยู่นาบ่าวหมี พอได้คนงานมาเพิ่มสามคน และข้าวก็ยังบ่หลายเนาะ สังเกตเบิ่ง ยายลีก็คือสิแล้ว ของเพิ่นก็เหลือบ่หลายคือกัน ผ่านไปแค่บ่กี่มื้อพี่น้อง คันแม่นว่าบ่ติดพายุฝนตกช่วงนั้นก็คือสิแล้วไปเบิดแล้วแหละแถวนี้ เห็นบ่ โล่งเบิดแล้วทางหลังน่ะ เหลือผู้ละเล็กผู้ละน้อย ก็คือสิมื้อสองมื้อก็ไผก็สิแล้ว อันนี้สิเป็นนายายลี เพิ่นก็เหลืออยู่บ่กี่ไร่เอง เพิ่นก็ทั้งตัด ทั้งเกี่ยว ลูกชายเป็นคนตัด จั่งใดยายลี ข้าวก็เริ่ม
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มาเกี่ยวข้าวเด้อ
ข้าวก็เริ่มสิลงกันละ
ข้าวก็ก่อยไปแล้วเนี่ย มา มา มา
มื้อนี้คือสิแล้วติเนาะ
แม่น มาแล้วแหละนี่
เพิ่นก็เหมาบ่เพิ่นพี่น้อง เพราะว่าข้าวก็เริ่มลงแล้ว
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไหนนี่นะ ข้าจะพาไปชนนี่ บ่มีก็จะว่าสิแล้วป้าไปจักอยู่ว่าจะไปซอยนี่
<laughs>
นะ
คิดว่าข้อยว่าคือสิแล้ว เพราะว่ามันลงไปหั่นมันก็เลียนให้เด้
แม่นอยู่
เพราะว่าคนงานก็มาเพิ่มว่าซั่น เจ๊เจี๊ยบก็มา มาแต่เช้าพุ้นเจ๊เจี๊ยบ แต่เจ๊สีเพิ่นบ่ได้มา
ว่าจะไปซอย
ป๊าด เจ๊แหล่เพิ่นคือได้คนงานหลายแท้มื้อนี้เหรอ บ่ เพิ่นก็จักว่าสิแล้วมื้อนี้บ่จัก เหมา เหมา
สบายดีพี่น้อง
เหมาให้แล้ว บ่าวแป๊บ ตัดข้าวเป็นแถวเป็นแถว พ่อเป็นคนมัดข้าว เพิ่นก็มัดนำ เกี่ยวนำ ตัดนำ เจ๊แหล่พี่น้อง มื้อนี้นางได้คนงานมาหลาย เพิ่นก็คือสิแล้วคือกัน ของเจ๊แหล่เพิ่นก็มีแค่นี้แหละพี่น้อง ฮอดแต่หม่องข้าวเขียวๆ นี่ ยังเหลือบ่กี่ไฮ่ คนงานเพิ่นหลายจักคนบุนี่ เป็น 10 คนงาน เพิ่นเกี่ยวสองเฒ่าเพิ่นมันก็เลยช้า สองเฒ่าเพิ่นเกี่ยวข้าวก่อย ข้าวหัก อันนี้สิเป็นคนงานเจ๊แหล่ คนงานเพิ่น 13 คน 12 13 คน ฮัลโหล เจ๊แหล่
สบายดีพี่น้อง
คือได้คนงานหลายแท้มื้อนี้
คนงานก็บ่ได้จ้างดอกพี่น้อง
เอา บ่ได้จ้าง คือว่าจังซั่น เลี้ยงข้าวบ่
เลี้ยงข้าว เอาตำบักหุ่งตอนเพล
เออ อันเลี้ยงตำบักหุ่งก็อย่าเว้าดังหลาย เดี๋ยวเขาเจ้าอันขึ้นจากไฮ่นาเบิด
เขาเจ้าสิเมือปาบ่
เออ บอกว่าต้มไก่ซั่นตัว
ต้มไก่ใส่โออิชิบ่
คนงานนี่บ่อยากกินต้มไก่ อยากกินแบ้
เอา
คนงานก็มีแต่อยากกินแบ้พี่น้องเอ้ย จักสิเอาจังได๋ดี อันสาเหตุที่มานี่นะอยากกินแบ้พี่น้อง
ปาด ขอว่า
ฆ่าคือบ่ฆ่าดีพี่น้อง
ขอแบ้สามโตนี่สงสัยสิเบิดอยู่มื้อนี้ เอาคู่แฝดไปไสนี่
คู่แฝดอยู่เถียง
คู่แฝดอยู่เถียงมื้อนี้ เพราะว่าคนงานหลาย ย้านเหยียบตีนกันก็เลยบ่ลงมาเกี่ยว เอา แต่ละมื้อคือจะเห็นเกี่ยวสองเฒ่า มื้อนี้ผัดคนงานผัดมาแต่ไสโพดโพแท้
คนงานพ่อเอื้อยพ่อนางลาบ มาแต่อุดมไซ
ญาติพี่น้องทั้งอันทั้งผัวเพิ่น แม่น บ่ได้เอามาใกล้
มาแต่อุดมไซ
คนงานเพิ่นก็ดี เอาทางนั้นเขาเจ้าอันเกี่ยวแล้วเบิดแล้วบ่ จังว่าอันได้มากันหลายนี่
ข้าวบ่ทันสุก
เออ ข้าวเขาเจ้ามันเป็นข้าวกลาง ข้าวอันนั้นเนาะ บ่ทันสุก
นี่ต้องห้องเจแหละนี่แหละมันก่อยกูหอม
เกี่ยวตั้งหลายมื้ออีหยังคือหังเก่าคนงานมามื้อนี้บ่
เพราะว่าข้าเจ้ากา
บ่แม่นย่านคอยลื่นดิย่านคอยแล้วก่อนดิเหรอ
ห้องกะลา อย่าบ่มีแล้วเนาะ
เออคอยก็ว่าสิแล้วมื้อนี้
เดี๋ยวเบิ่งเมื่อวานนี่ โอ๊ยมื้ออื่นนี่บ่มีเราแล้วได้นี่นะคะ
อย่าว่าเออ
แล้วพร้อมกันนะหน้าบอก
เอาไปแล้วพร้อมกัน
มื้อนี้คอยก็ว่า บ่แล้วก็หลายเติบพู้นแล้วเพราะว่าคนงานก็มาเพิ่ม3ว่าซั่น
เออแม่นบ่แล้วก็ไล่
พอมันเหลือแต่เลียนให้ลงหันได้บัดนี้ แต่กี้เดี๋ยวมันยาว
เมื่อก็ยังบ่หลายนะพวกขาหลอกครับ
แต่ว่าทางนั้นมันก็เกี่ยวง่ายเด้มันบ่ได้ก่อย
เออ
บ่ได้เกี่ยวยาก
คงกระสุกเนาะสมุนเนาะ ได้คนงานมาเพิ่ม3บ่ สี่ทั้งอันนางลอยเพิ่นเด้
ชื่อเจเจี๊ยบก็มา
เดี๋ยวก็มา
แต่ว่าเจซีบ่ได้มา
เจ๊คนละเนี่ย
เจพละเมื่อแล้ว
เนี่ยละ
ดีแต่ อากาศดีเนาะอากาศหนาวๆเย็นๆไหม
ดีแล้วเมื่อวานนี่
บ่ฮ้อน
ฝนมันมาย่องแยงย่องแยง
เมื่อวานนี่ฝนตกปล่อยๆพี่น้องเอ้ยตากข้าวไว้กับฟ้าวฮื้อว่าซั่น
ข้าวเก็บข้าวเก็บ
เอาเมา
เอาพี่น้อง
คันแม่นเพิ่นเกี่ยวสองเท่าเพิ่นก็สิเป็นอาทิตย์พุ่นแหละ
ตอนนี้แล้วฟ้าพอดีเนาะ
แต่อันนี้เพิ่นก็เอาคนงานมามื้อนี้ก็ ว่าแล้ว
เอาคนงานมาก็สิเอาน้ำบะหมี่จ่ายให้บะหมี่จ่ายเนาะพี่น้อง หัวหน้าห้าสิรับจ่ายปะเนาะน่ะมื้อนี้เนาะ
เงินบ่ออกเด้อบอกไว้ก่อนเดือนนี้ มันตรงเสาร์อาทิตย์มันมื้ออื่นพุ่น
เซ็นไว้เถอะนะพี่น้องเซ็นคนงานทั้งไว้ เงินเดือนบ่ออกมื้อนี้นะ
ได้ได้
ได้ได้
เขาเจ้าจ้างกันก็จ้างวันละ200พี่น้อง ก็บ่ถูกบ่แพงเนาะราคาปกติประมาณนี้
ก็ธรรมดาบ้านเฮา
เออธรรมดาวันละ200แต่บางพื้นที่นะบ่ฮอดซ้ำ200 100กว่าบาท
เงิน200ก็คือว่าเอาพี่น้องเอ้ย ซื้อปลาแดกเป็นนัวกับ
เงินสมัยซุมื้อนี่หายากยากอยู่ในช่วงโควิดยิ่งหนัก กว่าสิได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนาะ
ของผัดแพง
ของก็แพง
แถมเงินยังมาอันขึ้นเงินกีบเงินกีบบ่เป็นราคา
200ก็ขึ้นจากนานาซื้อนั่นซื้อนี่ สบู่ยาสีฟันก็เบิดแล้ว
แม่ยาสีฟันกองหนึ่งเป็นนัวถุงหนึ่งเบิด100กว่าบาทเลย เบิด110 บาทเลย
บ่ฮอดเฮือนซ้ำ
บ่ฮอด
เงิน200พี่น้อง เพิ่นก็ได้คนงานมาเพิ่มตั้ง10กว่าคน 12คน เพิ่นเอามาจาก คนงานก็เอามาจากทางบ้านผัวเพิ่น ก็เลยสิมาช้าหน่อยจักหน่อย มาฮอดหน้างานก็8โมง ปกติก็สิลงงาน7โมงครึ่งประมาณนั้นเนาะ นาเพิ่นก็บ่หลาย เพิ่นก็สิแล้ว มื้อนี้ก็สิแล้ว ยายลีก็สิแล้ว บ่าวหมีก็สิแล้ว มื้อนี้ก็คนงานมาซอยหลายอยู่พี่น้อง ข้าวสุก นาบ่าวหมีก็เหลือแค่นี้แหละ นี่ แค่บ่กี่ไฮ่ลงฮอดหนองสาแค่นี้ แต่มื้อนี้ก็คือจังหวะจังใดก็คือสิแล้ว มันเหลือบ่กี่ไฮ่ เหลือบ่ฮอด 10 ไฮ่ ปาด คนงาน อีกอย่างก็คนเจ้าของก็หลายเพิ่ม หลายมาเพิ่ม หลานสาวก็ลงมาจากสวรรค์
เอาคนงานมาให้หลายเด้อมื้อนี้เด้อ
เอามาหยังโพดโพแท้
ย่านมันบ่แล้ว ย่านบ่แล้ว
ตั้งแต่มื้อสองมื้อก่อนมันคือบ่เอามา
เขาบ่มา
เฮ้ย บัดสิแล้ว เพราะว่ามื้อสุดท้ายเพิ่นเอามาหลายโพดโพ
มาสิได้จังมื้อ
สบายดีพี่น้อง
สาวลอยพี่น้องจ๋า
จักว่าสิแล้วแล้วก็เลยมา มาซ้ำเอาว่าซั่น
เว้าปานปอบแท้ ถ้าซ้ำ
มาซ้ำเอา
เจ้าเอามาเพิ่มจักคน คนงานน่ะ
เด้นี่ สาม สาม
เพิ่มสาม
แล้วก็พ่อเฒ่า ใช่ เออ แม่เฒ่าอันน่ะ
สี่ สี่ ห้าทั้งเจ้าบ่
เออ ป้าสี ป้าสีน่ะมาแต่เด็กๆก่อนข่อย
มีแต่ผู้เฒ่า มีแต่คนแข็งแรง
อ้าว บัดผู้หนุ่มมันเอาไปทางอื่น ผู้เฒ่ามันเอามาท่งนี่ สรุปแล้วหาทั้งเจ้าบ่
โดย
โอ้ คนงานมาเพิ่มห้าคนพี่น้องจ๋า สังเกตเบิ่งไฮ่นา นาไฮ่หนึ่ง แต่ข้าวก็เกี่ยวสบายอยู่ดอก หญ้าก็บ่มี อีกอย่างก็ข้าวก็บ่ทันได้ก่อย คนงานมาเพิ่มห้าคน อ้าว ม่วนอิหยังคือเงียบเหงาแท้
ยามได้สิแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่เกินมื้อนี้ดอกเจ้
สวัสดีเจ้าค่ะ
สวัสดีจ้า
หมู่หายไปไสเบิดบ่นี่ คืออยู่กันสองเสี่ยว
ไผสิอยู่มาซอยป่านนี้เนาะ
เอา
ซอยแล้วซอยอีกบ่แล้วจักเที่ยอยู่ เออ
ก็สมควรอยู่ดอก
จ้างก็จ้าง หมู่มาซอยก็ 3 มื้อ 4 มื้อก็บ่แล้ว
ก็จะมาดูปานใดบ่
อันนี้
เอ้ย บ่ได้สิดูซอยปานนั้น ดำก็ดำ ประตูบ่ได้ไปซอยอิหยังเขา
เอา แล้วก็ไปซอยเฮ้ย เห็นว่าเขาเจ้าก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวอยู่
เจสีได้ไปแน่นอนค่ะ เพิ่นเป็นข้าวกลาง
เพิ่นใส่ข้าวกลางเนาะ เจสี
เจ๊พอลล่ากะเหลือก็ยังบ่หลาย โอ้ย เจ๊พอลล่ากะอาจบ่ได้คือจะบ่ได้ไปซอยหรอกค่ะ อาจสิไปซอยอันขุดมันพุ้นละค่ะ เพราะมันเพิ่นหลายค่ะ
เออ อาทิตย์หนึ่งน่าจะเกี่ยวเลย
เอาเจ๊เจี๊ยบได้ซะแล้วล่ะบ่
ยัง ข้าวอันกลาง
ยังแต่ข้าวกลาง ข้าวสุกแล้วแล้ว
ใช่ ข้าวกลาง
เออ
ครึ่งหนึ่งอะแล้วเฮ้ย
ก็ดีแล้ว เจ้าน่ะมานำหลังหมู่ เขามา 3 มื้อ 4 มื้อ เจ้าต้องมานำหลัง เจ้าต้องเกี่ยว เอา ท่งนั่นก็เจ้าไปดำไว้ เจ้าต้องไปเกี่ยวเด้
สรุปแล้วฉันกับพี่อีกคือเก่า
<laughs> นางมา 2 มื้อนี่พี่น้อง เจ๊พอลล่าเพิ่นก็กลับบ้านแล้ว
แล้วก็แล้วคือกัน
เพิ่นก็หังก็แล้วแหละ เพราะว่าได้ข่าวว่าป่วย
เออ
มื้อหลังมาก็ฟ้าวมา หมู่นินทาหลาย
นอนก็บ่ได้เป็นสุข
นอนก็บ่ได้เป็นสุข
ว่าอยากอันพักผ่อนให้มันนั่นสบายสบายก็บ่สบายค่ะ
นอนก็บ่หลับ
แต่หันมาทางนี้ก็มียายบุญ มีน้องเหมยพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
เอาแม่เจ้าไปทางไหนจ้ะเหมย
ไปด้วย
เออ เออ เกี่ยวอยู่สวนพุ่น คนงานเพิ่มสี่เป็นห้าคน ทั้งยายผู้มาเมื่อวานพี่น้องจ๋า เกี่ยวข้าว มื้อนี้ก็ทั้งสิเกี่ยวข้าวทั้งหื้อไปพร้อม ตากแค่แดดเดียว
หัวนางเอ้ย
อ้าว
หัวนางก็บ่
ไอ้เจ้าป่าไหลไว้กลางไฮ่
ดำนาแล้วก็แล้ว เอิ้นหาผัว เกี่ยวข้าวแล้วก็แล้ว ยังบ่ทันมีผัวอยู่
เอิ้นหาอยู่วอนๆ อยู่
ผัวเมียเงียบอิมติมอยู่ มาก็มาของมือ
เอาแล้วสลาดตัวเจ้
ไม่ได้กิน
เออ คันเรามาแล้วก็สิมาใกล้ช่วงอัน <laughs> ช่วงสิเที่ยงพุ้นบ่จัก
ใกล้สิพากินข้าวแล้วเราก็มา ใกล้แถวอีที่หายเบิดเลย เราเฮ็ดบาปเราอะไรเฮ้ย
ถ้าคลิปแล้วเราก็เมื่อแล้วสิสอบ่
เอา
ไปสิดูซอยเป็นนั่น โอ้ ว่าไปเอ้ย เราก็บ่ดีนำลาวนั่นแหละค่ะ
พี่น้องจ๋า เดี๋ยวบ่าวหมีสิขอโตลงไปเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้อง
แกยืนเว้าอยู่หั่นแล้วมันก่อยไปละค่ะ
ก่อยก็ก่อยดอก บ่เกินมื้อนี้ดอก มื้อนี้ก็คือสิแล้ว
เมื่อยได้นี่ได
เจ๊แลก็ได้คนงานตั้ง 12 คนพุ้นน่ะ 14 15 ทั้งเจ้าของ คือสิแล้วมื้อนี้
รวย เออ เออ จะจ้างคือหมู่หน้าสามสี่ไฮ่นั่น พูน คนงานมาก็ประมาณเกือบ 9 โมงเลยนี่ 9 โมงเลยนี่
เอา ก็ไอ้คนงานเพิ่นก็มาไกลเนาะ เพิ่นจ้างจนว่า 10 กว่าคน
มาเป็น 10
แต่ข้าวเพิ่นนั้นข้าวยุง ยุงกว่าทางนี้อีก เพิ่นก็เลยเอามาหลาย เพิ่นก็ฟ้าวให้แล้วมื้อนี้
อันนี้ว่าง่ายแล้วบ่นี่นะ
เออ อันนี้ก็ยังว่าธรรมดาอยู่เด้นี่ เนาะ แม่นแล้ว ตัวมันก้อยเจ้าบ่มาพ้อ ถามเจ๊สีได้เป็นหยัง มื้อนี้กับไผก็คือสิแล้ว ยายลีก็สิแล้ว เจ๊แหล่ก็สิแล้ว แต่เฮาก็สิแล้วคือกันนั่นแหละเนาะ พี่น้องจ๋า มาฮอดนี้บ่าวหมีก็ขอเก็บภาพบรรยากาศงามๆ ไว้ตรงนี้ อาจจะเป็นมื้อสุดท้ายที่เกี่ยวข้าวเนาะ แต่ว่ายายรุ่นน่ะยังอยู่
ยังอีก
โอ้ย ลืมมาท่งหนึ่งเจ๊ <laughs> เว้าไปเว้ามาเผลอลืมมัน อำมาลาไปเฮ็ดนาไว้ท่งหนึ่งแหม ขอรอเอา คือสิแล้วไวแท้ ยังอีกท่งหนึ่งพี่น้อง ท่งฝั่งนั่น
ทำแล้วเนาะเว้ย
ทางนั้นก็สุกแล้วบ่เจ๊
หม่องสุกหม่องมานค่ะ
อ้าว
เดียวกันนะคะ
พันธุ์อีหยังเนาะ พันธุ์ผสมบ่ ไปแล้วพี่น้อง บ่าวหมีขออนุญาตลงไปเกี่ยวข้าวซอยเขาเจ้าแป๊บหนึ่ง แล้วก็สิขึ้นไปเฮ็ดกับข้าวให้คนงานกิน ไปแล้วพี่น้อง สบายดี